ถึงพ่อประเสริฐเพื่อนรัก ข้าได้เขียนจดหมายฉบับนี้มาเพื่อบอกให้ทราบว่า ข้าได้แต่งงานกับแม่อุไรแล้ว การแต่งงานของข้าหาได้เป็นไปโดยสมปรารถนาทุกประการไม่ แต่ข้อสำคัญก็คือว่าได้แต่งงานกันแล้ว เป็นผัวเมียกันแล้วตามกฎหมาย เมื่อข้ากลับจากหัวหินแล้ว บอกคุณพ่อว่าข้ามีความรักแม่อุไร
ข้าไม่อยากได้หญิงเช่นแม่อุไรมาเป็นลูกสะใภ้เขาลือกันว่าบ้านหลังนั้นเป็นโรงเรียนฝึกหัดเจ้าชู้ หญิงทั่วบ้านทั่วเมืองเจ้าไม่หัดเลือก เจ้ามาเลือกหญิงสำส่อนนี้ได้อย่างไร
ท่านพ่อได้เรียกข้าไปคุย
เสียสักหนึ่งปี ถ้าเจ้ายังรักกันอยู่ ข้าจะไปขอแม่อุไรให้
ถ้าพ่อจะให้ข้าขืนใจรอตั้งหนึ่งปี ข้าควรได้หลานเสียก่อน
ถ้าเจ้าชิงสุกก่อนห่ามเสียแล้ว ข้าก็ต้องไปขอแม่อุไรให้
เมื่อการสู่ขอเป็นอันตกลงกันแล้ว คุณพ่อได้ไปหาเจ้าคุณผู้สำเร็จราชการมหาดเล็ก เพื่อขอให้ท่านช่วยเป็นธุระจัดการให้ได้รับเกียรติยศ โดยขอพระราชทานให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงแต่งพระราชทาน แต่เจ้าคุณผู้สำเร็จราชการท่านตอบว่า ในระหว่างนี้มีพระราชธุระมาก ต้องรอไปก่อน จึงจะกราบบังคมทูลได้ ข้างฝ่ายเราก็เผอิญรอไม่ได้ จึงตกลงอันเป็นต้องจัดการแต่งกันเองที่บ้าน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็รู้สึกกันว่าออกจะไม่พอใจ แต่อย่างไรอย่างไรก็ดีกว่ารอให้ช้าไป เมื่อแต่งกันแล้ว ได้ตกลงมาฮันนีมูนที่หัวหิน
ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความ สดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย เหลือเกิน
หลังจากฮันนีมูน ทำให้ข้ารู้ว่าแม่อุไรเป็นคนดี ไม่เจ้าชู้อย่างที่ใครเขาว่าไว้ ขอจบเรื่องเพียงนี้ทีก่อน ถ้ามีข่าวจะเขียนมาอีก
ทำไมไม่เอาเสื้อเต้วะ
ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ
ทำไมไม่เอาเสื้อเต้วะ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกาย